สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็จะมีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษซึ่งทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 5898 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 898 2 ตัวบน 98 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 83 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4960 เลขท้าย 3 ตัวบน 960 เลขท้าย 2 ตัวบน 60 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 65 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 8863 เลขท้าย 3 ตัวบน 863 2 ตัวบน 63 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 84 นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไป ในงวดประจำวันที่ 18 นะครับซึ่งเป็นเลขชุด ในชุด 2 ตัว บนล่างครับในชุด 2 ตัวบนล่างคือว่าในงวดนี้ครับ ในชุด 2 ตัวบนล่าง หวยฮานอยปกติไม่เดินนะครับในงวดนี้ครับ ส่วนในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างครับในชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ หวยฮานอยปกตินะครับซึ่งเป็นชุดสรุปเด่นนะครับในชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนล่างก็มาเข้าที่นะครับ 84 84 ตรงๆนะครับเลขชุด หวยฮานอยเลขท้าย2ตารางหวยฮานอย VIP ซึ่งออกเลขท้าย2ตาราง84ครับ และอีกชุดหนึ่งครับมาเข้าเป็นที่ชุด ตัวกลับของหวยฮานอยพิเศษครับซึ่งออก9898ครับนี่คือชุด2ตัวครับส่วนในชุดสรุปหวยฮานอยปกติพิเศษนะครับชุด2ตัวครับ ชุด2ตัวซึ่งเป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับ ก็มาเข้าที่2ชุดนะครับเข้า84นะครับ และ989ซึ่งเป็นตัวกลับครับส่วนในชุดสรุปเน้นรองครับ ชุดสรุปเน้นและชุดรองครับก็มาเข้าที่84ครับชุดเด่น เลขท้าย2ตารางของหวยฮานอย VIP ครับซึ่ง84ตรงๆครับและเป็นตัวกลับของหวยฮานอยพิเศษครับซึ่งออก98ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับ นี่คือข้อมูลงวด ประจำวันที่18ครับสมาชิกท่านใดที่มีโชคก็แสดงความดีใจด้วยครับ ท่านที่มีโชคถูกเลขท้าย2ตารางหวยฮานอย VIP ครับซึ่งออก84ชุดตรงๆเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับนี่คือข้อมูลงวดประจำวันที่18นะครับส่วนท่านใดที่ไม่มีโชคต้องลุ้นกันต่อครับ ในงวดประจำวันที่19ครับผมก็จะมีเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่น นำมาจับคู่ชุดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันนะครับจากการนำเลขท้าย3ตัวของหวยฮานอยปกติซึ่งออก960ครับมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมนำเลข9คำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เรียนจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี2มี5มี7มี8ครับ หลัก10ครับผมนำเลข6นะครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10นะครับได้เรียนจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี2มี3มี7มี8ครับ2 3 7 8เป็นเลขเด่นหลัก10ครับหลักหน่วยครับผมนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับใน4ตัวมี3มี5มี8มี0ครับ3 5 8 0เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตรคำนวณนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่19พฤศจิกายน2564ครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก14ตัว2 3 7 8จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ3 5 8 0จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว จะได้ 2 3 2 5 2 8 2 0 3 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 3 3 3 5 3 8 3 0 7 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 7 3 7 5 7 8 7 0 ครับ 8 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 8 3 8 5 8 8 8 0 ครับทั้งหมดรวมแล้ว 16 ชุดครับเป็นเลขชุด 2 ตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดที่ผมสรุปเด่นนะครับตัดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับใน มาดูหลัก 14 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับผมเน้นไปที่นะครับเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 ดึงเลข 8 วางหลัก 10 ครับดึง 3 กับ 8 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 3 5 8 0 ครับ 3 5 8 0 เน้นที่เลข 3 ครับ เน้นที่เลข 8 เช่นเดียวครับผมนำเลข 3 เลข 8 หลัก 10 นะครับจับคู่เลขหน่วยเลข 3 เลข 8 ครับจะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนจาก 16 ชุดจะเหลืออยู่ที่ 4 ชุดครับใน 4 ชุดเด่นก็จะมี 3 3 ครับ 3 8 8 3 8 8 3 3 3 8 8 3 และ 8 8 ครับ มาลุ้นกันนะครับใน 4 ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับ ในชุด 3 ตัวบนผมดึงหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 2 5 7 0 ครับ 2 5 นะครับ 7 เป็น 70 นะครับ 2570 นะครับไม่ใช่78นะครับประธานโทษครับ 2570 ครับ 2570 นะครับ 4 ตัวครับใน 4 ตัวนะครับ 2570 ผมดึงนะครับ ผมดึงเลข 5 ครับดึงเลข 5 ครับดึงเลข 0 ครับ ดึง 5 กับ 0 ครับ 2 ตัวนะครับนำมาจับคู่ กับชุดเด่น2 ตัว 2 ตัวบน 4 ชุด 3 3 3 8 8 3 8 8 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยนะครับ 5 วางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 5 3 3 5 3 8 5 8 3 5 8 8 0 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดจะได้ 0 3 3 0 3 8 0 8 3 0 8 8 ครับ ทั้งหมด 8 ชุดครับจับชุดได้ 8 ชุดในเลขท้าย 3 ตัวบนครับ ใน 8 ชุดนี้ครับชุดเด่นครับชุดเด่นผมเน้นไปที่ 583 ครับเด่นไปที่ 583 ครับ ส่วนชุดรองที่ 533 ครับรอง 533 ครับนี่คือชุดเด่น และชุดรองเหลือ 2 ชุดครับ 583 เด่นรอง 533 ครับ ส่วนในชุด 2 ตัวบนครับจาก 4 ชุดจะเป็นชุดเด่น 83 ครับชุดรอง 33 ครับเหลือ 2 ชุดครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย 3 ตัวบน 2 ตัวบนของหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP นะครับ แนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ มาดูชุดเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อครับเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดออก 65 ครับออก 65 ครับ ผมนำเลขหลัก 10 คือ 6 ครับนำมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 2 ตัวล่าง ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับใน 4 ตัวมี 2 มี 3 มี 7 มี 8 ครับ หลักหน่วยครับผมนำได้ค่าคำนวณนะครับหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับมี 4 ตัวมี 1 มี 5 มี 6 มี 0 ครับ 1560 เป็นเลขเด่น หลักหน่วยครับในหลัก 10 4 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับ เน้นไปที่เลข3ครับเน้นไปที่เลข8ครับดึง 3 กับ 8 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1560 ครับ 1560 เน้นเลข 1 ครับเน้นเลข 6 ครับดึง 1 กับ 6 วาง หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 3 กับ 8 จากคู่หลักหน่วย 2 ตัว 1 กับ 6 จะได้ชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างสรุปจับคู่ได้นะครับมี 3 1 3 6 8 1 8 6 ครับ 3 1 3 6 8 1 และ 8 6 ครับ 4 ชุดนะครับเป็นชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยครับใน 4 ชุดนี้ชุดเด่นเน้นไปที่ 81 ครับรองที่ 86 ครับเด่น 81 รอง 86 ครับนี่คือชุดเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอย มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับ สรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับสรุปเลขเด่นในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับซึ่งผมสรุปจับคู่ไว้นะครับจะมี เลขเด่นก็มี 3 3 3 8 8 3 8 8 3 1 3 6 8 1 8 6 ครับรวมแล้ว 8 ชุดครับเป็นเลขชุด 2 ตัวนะครับมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับ เน้นใน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับแนวทางสูตรนี้งวดล่าสุดครับวันที่ 18 นะครับที่สรุปชุดเด่นไว้นะครับ8 ชุดเดิน 2 ชุดครับ84 ตรงๆหวยฮานอย VIP ครับ และ 89 มาเป็นโลกโตกับ 98 ของหวยฮานอยพิเศษครับรางวัลที่ 1 ครับซึ่งออก 898 ครับนี่คืองวดล่าสุดครับวันที่ 18 ครับส่วนนี้งวดวันที่ 19 ครับในชุด 2 ตัว บน 2 ตัวล่างครับจะเดินหรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือชุดเด่นครับ8 ชุดครับ นี่คือชุดเด่น 8 ชุดมาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่างครับส่วนในชุดเน้นครับ 3 ตัวบนเน้นไปที่ 583 ครับ 583 3ดูนะครับ2ตัวบน 83 ครับ 2ตัวบน 83 2 ตัวล่าง 81 ครับ 2 ตัวล่าง 81 ส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนครับรอง 533 ครับ 533 ชุดรอง 2 ตัวบน 33 ครับรอง 2 ตัวล่าง 86 ครับนี่คือชุด เน้นและชุดรองครับชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง และรอง 3 ตัวบน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับส่วนในชุดแนวทางเลขตัวเดียวครับ เลขวิ่งครับบนครับเน้นที่เลข3ครับ ล่างเน้นเลข8ครับล่างเน้นเลข8นำจับคู่กัน38อีกชุดหนึ่งครับนี่คือข้อมูล เลขท้ายในชุด2ตัวบน2ตัวล่างชุดเน้น3ตัวบนชุดรอง3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างและรอง2ตัวบน2ตัวล่างรวมทั้งเลขวิ่งนะครับนี่คือชุดเด่นนะครับในชุดเน้นชุดรองในชุด2ตัวนะครับ8 8 3 8 1 3 3 8 6ครับรวมทั้ง เลขวิ่งครับจับคู่กัน38ชุดหนึ่งครับนี่คือชุดเด่น ชุดเน้นและชุดรองครับซึ่งเป็นชุดเน้นชุดรองมาได้ทั้ง2ตัวบนทั้ง2ตัวล่างทั้ง3ฮานอยครับมาลุ้นครับแนวทางสูตรเน้นฮานอยปกติครับสูตรนี้ครับนี่คือข้อมูล หวยฮานอยงวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชม ก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่ผมได้คำนวณตามสถิติ ย้อนหลังเท่านั้นครับจะเดินตามสูตรเดิมนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ครับขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด2ตัว3ตัวบนและส่วนล่างให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ